สวัสดีค่ะทุกคนก็ ของที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะก็ได้มาส่งถึงมีนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้มีนก็จะมารีวิวและลองใช้กันนั่นก็คือแป้งของพิมรี่พายนะคะแป้งพริมนะคะก็ตัวแพ็กเกจก็จะประมาณนี้เลย ก็จะเป็นกล่องสีขาวตัดกับสีทองนะคะ โอเคมีนซื้อเป็นเบอร์ศูนย์สองมานะเบอร์ natural ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่นี่นี่ ติ๊ง โอเคค่ะคุณสมบัติของแป้งพริมนี่นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นเป็นแป้งผสมรองพื้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้มีนจะไม่ลงรองพื้นละกันนะคะ เนื้อละเอียดบางเบาช่วยปกปิดให้ดูเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติเนื้อแป้งติดทนกันน้ำกันเหงื่อควบคุมความมันช่วยให้ผิวเนียนกระจ่างใสช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดไม่ให้หมองคล้ำระหว่างวันผสานคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติบำรุงผิวจากส่วนผสมบำเอ่อของเขานะคะเขาก็บอกมาตรงหลังแพ็กเกจเนาะช่วยผิวกระชับเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวช่วยอำพรางริ้วรอยรูขุมขนแลดูเล็กลงไม่อุดตันผิวเขาใส่เป็นพวกวิตามินบำรุงสารสกัดบำรุงผิวมาให้เราด้วยนะ นี่ก็ตามนี้เลยค่ะ โอเคเราจะมาแกะแพ็กเกจกัน
มีนะนี่
แพ็กเกจเขาก็ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงกลางที่เป็นสีทอง ผลิตภัณฑ์นะคะก็เหมือนจะทำจากพลาสติกส่วนตรงขาวๆตรงนี้เหมือนจะเป็น หนังเหรอหรือหนังเทียมหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเราจะไม่ไปแกะของเขาแล้วกันนี่ให้ดู ข้างหลังเขาก็จะมีบอกเบอร์นะคะเบอร์ศูนย์สอง Natural โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไง
นี่
เปิดมาก็จะเจอกระจกนะคะขออนุญาตปิด แล้วก็นี่ ก็จะมีแผ่นอันนี้มาเออเนื้อแป้งก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ้ยมีมีกลิ่นด้วย น่าจะใส่กลิ่น อะไรอ่ะ กลิ่นหอมๆกลิ่นน้ำผึ้งมีความน้ำผึ้งหน่อยๆสลักรูปหน้าของพิมรี่พายนะคะ สลักรูปหน้าของพิมรี่พายไว้นะ แล้วก็เขาก็จะแถม พับมาให้ในตัวนี่ ก็เดี๋ยวจะใช้พับที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะคะ สวอชลงไปที่แขนให้ดูละกัน เพราะว่าถ้าเอาลงหน้ามีนอาจจะใช้แปรง เพราะมีนอยากได้แบบความบางเบาไม่อยากให้หน้ามันดูหนาเกินไปนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มนี่กันเลย เอาพับนะคะ เราจะมาสวอชที่ข้อแขนนะ นี่ มีนจะลองเอาทับตรงรอยสักของมีนนะคะ เพื่อดูว่าเขาช่วยในเรื่องของการปกปิดดีแค่ไหน จริงไหม อ่ะ เอิ่ม มันก็คงไม่ขนาดนั้น เพราะมันคือแป้งผสมรองพื้น มันไม่ใช่รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อะไรใดๆเนาะ มันก็ยังคงเห็นรอยสักนะคะ
โอเค อืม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 
โอ้ แต่เห็นชัดเลยนะว่า ถ้าคนผิวแห้งใช้ค่อนข้างที่จะ มันเป็นคราบเป็นขุยชัดมาก จากรูปที่แปะให้นะคะ จริง โอเค เราจะมาทดสอบการกันน้ำของเขาด้วย <laughs> พกขันสีเขียวมาเลยทีเดียว
อ่าโอเคกันน้ำ
เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบ หยดหยดติ้งติ้ง เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทิชชู่ซับดูนะคะว่า เป็นยังไง แป้งจะหลุดมาตามทิชชู่ไหม อ่า <laughs> ก็นิดนึง นิดนึงก็มีหลุดตามตามนั้นมานิดนึงนะคะ นี่ แต่มันก็เนื้อแป้งยังอยู่นะ จากที่เราเอาน้ำลองเอาน้ำแบบ ติ้ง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 ดูอะ ก็คือ แป้งยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าพอใช้กระดาษซับมันก็ไม่ได้ติดทนแบบ ไม่ได้ติดทนดีขนาดนั้น เพราะว่าแป้งหลุดติดทิชชู่มานะคะทุกคน นี่ โอเค ทดสอบเรื่องของความกันน้ำผ่านไปแล้ว เราก็จะมา เราจะไม่ใช้พับ เพราะเรารู้สึกว่าเนื้อแป้งมันไม่โปร่ง มันดูเป็นเนื้อแป้งที่ทึบ หลังจากที่เราลองลงแป้งที่แขนดู เราเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะ แล้วเราเห็นว่ามันเป็นคราบเป็นขุยเนาะ พอเราผิวแห้ง เราก็จะบำรุงผิวหน้าเรา เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าเราด้วย เอเซนส์น้ำตบฮาดะลาโบนะคะ สูตรนี้เลย โอเค เราจะบำรุงหน้าเรากันก่อน ตัวเอเซนส์น้ำตบฮาดะลาโบมันก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นบนผิวหน้า โอเค เราลงน้ำตบไปแล้ว ขออนุญาตลงตัวกันแดดต่อเลยละกัน
ขออนุญาตลงกันแดดนะ
<laughs> โอเคค่ะ ลงกันแดดหน้าแล้วก็อย่าลืม <laughs> ลงกันแดดคอนะ นี่มีนก็ลงกันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ลงรองพื้น เราจะไม่ลงคอนซีลเลอร์ เราจะแป้งของพิมรี่พายเลยนะคะ โอเค เขาก็มีกระจกให้เรา เราก็จะดูจากในกระจกตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมีนจะลองลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะ ตรงไหนที่มีนจะเน้นเรื่องของการปกปิดก็คือตรงพวกรอยสิวอะไรเงี้ย มีนจะใช้เป็นพับนะคะ แต่ตรงส่วนอื่นมีนก็จะใช้เป็นแปรงนะ โอเค จากที่ลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน โอเค เรื่องของความแบบเนียนมันทำให้หน้าเราดูเนียนขึ้นจริง ก็คืออย่างที่มีนบอกว่า มีนเป็นคนไม่มีรูขุมขนอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขาช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนหรือเบลอรูขุมขนจริงไหม เพราะว่ามีนไม่มีรูขุมขน แต่ว่าที่ลองลงลงไปก็คือช่วยให้ผิวดูเนียนนะคะ เดี๋ยวมีนจะเอาพับเน้น เออ เราจะเอาพับเน้นตรงที่เป็นแบบรอยทรงรอยสิวนะ ยังเห็นสิวอยู่ไหมคะทุกคน ก็ยังคงเห็นสิวอยู่นะ แต่ใช้พับกดอ่ะ เออ มันหนา ตรงนั้นมันดูหนา แต่ก็ยังเห็นรอยสิวเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ เราจะเน้นตรงที่เราเป็นกระด้วยละกัน เออ โอเค เราก็ได้ใช้พับนะคะ เน้นในจุดที่อยากเพิ่มการปกปิด เป็นรอยสิว รอยฝ้ารอยกระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะ แต่เออไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นอะพอเราลงตัวแป้งไปเรารู้สึกว่าคือยังไงอะเนื้อแป้งมันแห้งมากค่ะทุกคน พอมาลงกับหน้าเราใช่ไหม ทั้งๆที่เราลงเอเซนส์น้ำตบไปแล้ว ลงตัวกันแดดไปแล้ว หน้าเราก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นแล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่พอลงแป้งไปหน้ามัน มันแห้งอะมันมันเป็นความรู้สึกแบบ ความรู้สึกแห้ง get feel ว่ามัน แอะมันมันมันแห้งอะนี่ก็ลงไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ ต่างกันไหม มันก็ดูเนียนขึ้น หน้าดูเนียนขึ้น ด้วยความที่เบอร์ศูนย์สองมันค่อนข้างที่จะ กลมกลืนไปกับสีผิวเดิมของมีนอยู่แล้วด้วย ก็หน้าไม่ลอย ไม่วอก ไม่ผ่องไป แต่มันก็ ความรู้สึกคือหน้าแห้ง แห้ง อยากจะย้ำว่ามันมันหน้าแห้งสำหรับคนผิวแห้งนะคะ ก็อยากจะแนะนำเผื่อจะไปปรับสูตรอะไรใดๆกับตัวแป้งนะคะสำหรับคนที่หน้าแห้งเดิมหน้าแห้งอยู่แล้วอะ พอมาลงแป้งไปแล้วมันทำให้แห้งหน้าแห้งกว่าเดิมอะ มันมันไม่ค่อย happy นะอืมอันนี้คือมีนจะลงเต็มหน้าแล้วนะ
ลงคอ คอจะอันนี้กว่าหน้ามาได้ หน้าขาวคอดำนะไม่ได้ค่ะ เราก็จะมีเป็นเป็นกระค่อนข้างเยอะนะ กด ไปตรงบริเวณที่เราจะเน้น อืม อืม
ได้แค่นี้แหละ ก็ยังคงเห็นรอย รอยฝ้ารอยกระ มันเป็น feel หน้าแห้งอ่ะ <laughs> ไม่ชอบ หน้ามันแห้งไปอ่ะ แต่ก็ตามนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือ finish look แล้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีนก็จะไปแต่งนงแต่งหน้าอะไรใดๆต่อ แล้วก็จะมาพยายามถ่ายคลิประหว่างวันให้ดูว่า ระหว่างวันมันเป็นยังไง หน้าจะมันขึ้นกว่าเดิมไหม โอเค แต่งหน้ากันต่อแล้วกัน
One hour later.
ค่ะทุกคนและนี่ก็ finish look ของมีนนะคะ มีนก็ไปแบบ แต่งตาแต่งแก้มแต่งปากแต่งอะไรใดๆ ความรู้สึกตอนนี้คือหน้าแห้งมาก อยากจะแบบอ่า อยากจะล้างหน้าแล้ว โอเคแต่เราเพื่อคุณดูเพื่อคุณผู้ชมนะคะ เราจะทน แปด ชั่วโมงเพื่อมาดูกันว่าสีหน้าจะ drop ลงไหม คุมความมันดีจริงไหมอะไรใดๆนะคะ ไปแล้ว ไปแต่งตัวก่อน ฮัลโหลทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ ออกเดินทางไปจังหวัดลำพูน สวัสดีค่ะหัวชื่อเจอาค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ จากที่ไปทำธุระมาทั้งวันก็ไม่ได้อัดคลิปเลยนะ กลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปก็เลย เออ ขอมาสรุปคร่าวๆเมื่อผ่านไปแล้วแบบแปดชั่วโมงละกัน ก็สรุปคร่าวๆนะคะ จากที่ได้ใช้แป้งพริมของพิมรี่พายนะคะ ก็คือสีมัน drop ลงไหมก็ค่อนข้าง drop นะแบบดูสิ มันมันเห็นชัดเลยว่าแบบ สีแป้งมัน drop ลงไปนะคะทุกคน ก็เห็นรอยกระรอยสิวอะไรใดๆชัดเจนขึ้นเยอะมาก แต่ระหว่างวันมันมันไหมไม่มันหน้าไม่มันเลย ก็หน้ารู้สึกแห้งทั้งวัน <laughs> รู้สึกหน้าแห้งตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ คุมความมันดีไหมโอเคมีนเห็นด้วยว่าดีค่ะ แต่สำหรับคนผิวแห้งค่อนข้างที่จะไม่ค่อย happy เพราะว่าพอลงเนื้อแป้งไปมันค่อนข้างที่จะทำให้หน้าแห้งผากเกินไปเนาะลุคมันก็จะดู matte matte หน่อย หน้าจะดูเนียนกระจ่างใสโอเคจริงสำหรับมีนมีนซื้อเบอร์ศูนย์สองมามันโอเคกับผิวขาวเหลืองที่มีนเป็นอยู่ มันก็เลยไม่วอกไม่ลอยนะคะ ก็ถือว่า happy บวกกับมีนใช้แปรงด้วยเนาะมันก็เลยไม่ได้ ลุคดูหนาดูโบ๊ะอะไรขนาดนั้น ก็สำหรับราคา หกร้อยห้าสิบ มีนว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเกินไปหน่อย เออ ค่อนข้างแพงเลยแหละ เสียดายตังค์หน่อยๆด้วยที่แบบ <laughs> แต่ก็เพื่อคุณผู้ชมเราก็ยอมนะคะ ยอมที่จะเออซื้อมาลองใช้ดูเพื่อจะมารีวิวแบบเรียวๆของเราว่าเป็นยังไง จะซื้อมาใช้อีกไหมก็คงไม่ แต่ถ้าเขาปรับเปลี่ยนสูตรพัฒนาให้มันดีขึ้นอะไรใดๆก็ เดี๋ยวก็อาจจะลองไปซื้อสูตรใหม่มารีวิวอีกที ก็ให้คะแนน สอง คะแนนเต็ม ห้า คะแนนละกัน ก็ให้คะแนนเรื่องของการคุมมันของเขาก็ค่อนข้างดีสำหรับคนผิวหน้าธรรมดาถึงผิวหน้ามันก็น่าจะชอบแฮปปี้นะคะ แล้วก็คะแนนที่สองก็คือเป็นเรื่องของหน้าดูเนียนสำหรับคนที่มีรูขุมขนอาจจะช่วยเบลอรูขุมขนได้ส่วนหนึ่ง แต่สำหรับมีนคือไม่มีรูหน้าไม่มีรูขุมขนก็เลยตอบโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ว่ามันกระชับรูขุมขนให้ดูแบบมันดูเบลอรูขุมขนไหมอะไรอย่างนี้ แต่เท่าที่ใช้มาคือหน้ามันดูเนียนกระจ่างใสจริง แล้วก็เนื้อแป้งปกปิดได้ว้าวไหมก็ไม่ได้ว้าวมากนะคะ ปกปิด นิดหน่อย
Okay.
แต่ไม่ได้ปกปิดดีนะ เพราะฉะนั้นก็จะขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มีนด้วยนะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วย วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย